สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ มา วันนี้ผมจะพา FC เราพาพี่น้องเรามาดู รถที่ถามหากันเยอะมากนะครับ รถ อีซูซุดราก้อน 4 ประตูอ่ะ คันนี้ผมประมูลมาจากจังหวัดตราดนะ แล้วพี่ชายผมประมูลได้แล้วขับมาส่งผมจากจังหวัดตราดเลย วันนี้เรามาฟังเสียงกันนะครับ การันตีจากการวิ่งยาวมาจากตราดนะเกือบเป็นพันกิโลอะนะฮะวิ่งมาถึงร้านผมเลยไม่ได้ขึ้นสไลด์นะคันนี้เอาช่างทอน สตาร์ทได้ฟังหน่อย มาฟังกันครับ โอ้โหเสียงเครื่อง อ่ะขับเลย โอ้พวงมาลัยนิ่มฟิบเลยครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงน่าจะประมาณ2 วันนะ แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่าอ้าวโอเค พอมาถึงแล้วเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ให้ดู วิ่งเลย โอ้ดูความนิ่มดูความเนียนครับ ดูครับ ไปแล้วครับ โอ้เสียงเครื่องใช้ได้เลยอะนะฮะ ดูครับ จากที่จอดอยู่ จังหวัดตราดแล้วทีนี้มาถึงผมครับ มาดู อ้าวนี่ครับ นี่ครับคันนี้นี่นี่นี่ มาถึงผมเสร็จปุ๊บก็คือคอนเทนต์เริ่มต้นน่ะอาจจะเป็นคอนเทนต์ที่พี่ชายผมประมูลแล้วก็ถ่ายคลิปตอนสตาร์ทติดมาให้ผมดูนะ คอนเทนต์เริ่มต้นคลิปอะ ถ่ายคลิปสตาร์ทติดมาให้ผมดูแล้วผมบอกว่าเฮียมันขับได้ไหมขับได้ ถ้าขับได้เฮียขับมาส่งผมเลยเอาขับมาได้จริงๆทีนี้เอารู้เรื่อง คันนี้ครับ FC เราพี่น้องเราไม่ต้องขึ้นสไลด์นะ แต่ว่าผมก็อยากให้ขึ้นสไลด์อยู่ดีแหละมันง่าย <laughs> ดูครับดู โอ้เสียงเครื่องเนียนเงียบฟิบเลยมาฟังครับทีนี้ ช่างทอนเปิดเครื่องหน่อย มาครับ มาฟังเสียงเครื่องก่อนดูภายในครับ มาดูเครื่องครับ มาดูมาดูมาดู ป๊อดเครื่องงามเถอะท่อนดังมวนพร้อมเนาะ โอ้ เครื่องสวยนะ เอ
ไปท่าสี
เขาทาสีทำไมวะ
ท่าหมดบอกท่าเลย
อะไรวะเนี่ยทาหมดเลยเหรอ เออแปลกเว้ย
กระจกกับท่า
กระทะหอดกระจกโว้ยเฮ็ดเสียหายเบิดเว้ย ดูเป็นไง สบาย เครื่องดีนะวะ อ่ะมาดูภายในครับทีนี้ จากดูเครื่องแล้วเรามาดูภายในวันนี้แดดแรงนะร้อนนะฮะ ภายในครับมาครับ รถวิ่งได้ 377,678 กิโลมีแอร์ไหมเนี่ย อ้าวมีแอร์ครับ มีแอร์อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเย็นหรือไม่เย็น <laughs> ก็มีลมมีพัดลมแอร์ออกมา ภายในค่อนข้างที่จะโอเคนะครับดูดีดูดีในช่วงหนึ่งคันนี้ผมจะตั้งราคาไม่แพงหรอกเพราะว่ามันมีตำหนินะ มีตำหนิแถวแถวชายอย่างเงี้ยเนี่ยแถวแถวชายหลังคาเห็นไหมครับ มันมีตำหนิครับ มีตำหนิชายหลังคานะครับ อ๋อแต่ถ้าจะวิ่งใช้งานอะไรก็ใช้ไปเถอะนี่ครับมีตำหนิหน่อยนะครับ คันนี้ตั้งราคาไม่แพงครับ เพราะรถมีตำหนินะครับ ฝาท้ายกระโปรงท้ายแบบนี้ครับผม นี่ ประตูหลังฝั่งนี้เป็นไง เอาล็อก ประตูฝั่งนี้ฟับ ประตูหลัง ไม่มีล็อกซะงั้นเดี๋ยวให้ช่างบางจัดการ ดูครับ แบบนี้นะฮะ ดูครับประตูฝั่งนี้ ภายใน เดี๋ยววิทยุนี่ต้องถอดออกนะครับเดี๋ยวผมถอดออกนะ เบาะดูดีหมดนะฮะแอร์มาแล้วแอร์มาแล้วเย็นๆเริ่มเย็นแล้วครับแอร์ครับ แอร์เริ่มเย็นแล้วนะ เบาะคอนโซลเกียร์ภายใน ชัดซีช่วงล่างชัดซีสวยครับชัดซีสวยนะ ยางก็ถือว่าโอเค วิ่งอัดยาวมาจากนู่นเลยครับจังหวัดตราดนะครับ อำเภออะไรสุดชายแดนจังหวัดตราดอ่ะภาคตะวันออกอ่ะ ผมชอบเสียงเครื่องอ่ะ เสียงเครื่องแน่นมาก ยืนพื้นสวยรถวิ่ง 300,000 กิโลนะฮะ ยืนพื้นค่อนข้างสวยแต่รถคันนี้มีตำหนินะมันจะตำหนิอยู่แถวๆหลังคา นะฮะ ตำหนิแถวหลังคาครับราคาแต่ราคาไม่แพงนะคันนี้นะ เนี่ยตำหนิครับมีตำหนินะตำหนิก็คือตำหนิครับตอนนี้ตรงนี้เป็นรูที่ใส่ ไซเรนจะอยู่ตรงหลังนี้นะฮะ ตำหนิก็คือตำหนิครับผมจะบอกเลย กิ๊บไม่กิ๊บสวยไม่สวยคันนี้อยู่กลางๆไม่ได้ถึงกับสวยมากแต่ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เนี่ย คันนี้ถ้าสวยๆถ้ารถวิ่งลักษณะแค่นี้ถ้ากิ๊บกิ๊บเนี่ยราคาผมจะตั้งสูงแต่คันนี้จะตั้งไม่สูงหรอกครับ ขายเบียดเบียด <laughs> เครื่องดีมากนะ เครื่องดีจริงๆเอกสารรอสักประมาณน่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะ เอกสารรอไม่เกิน3 เดือนครับคันนี้ครับ รู้เรื่องครับเอกสารรอไม่เกิน3 เดือนนะเดี๋ยวรู้ครับคันนี้ เนี่ย กิบกิบแบบนี้เลยเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ ช่างทอน ขับถอยหลังขับเดินหน้าไปแล้วถอยหลังเข้ามานี่ เดินหน้าถอยหลังไปกลับรถมาเข้ามานี่นะฮะ กลับเข้าที่เลยดีกว่าช่างทอนเข้าที่เดิมเลย นี่ครับ การันตีด้วยการขับยาวมาแล้วเกือบเป็นพันกิโลนะครับ วิ่งยาวเป็นพันกิโลมาแล้วครับ ไม่ต้องห่วง ไปแล้วครับ แวบ ช่างทอนจะโยกถอยเลยเนี่ย โยกถอยเลยครับ เดี๋ยวชนรถช่างเล่เลย <laughs> โอ้พวงมาลัยนิ่มจัดครับ พวงมาลัยนิ่มมากนะ ใช้ไปเถอะรถสภาพแบบนี้ครับ FC เราพี่น้องเราครับ ใช้จนลืมนู่นแหละนะฮะ ใช้ไปครับรถแบบนี้ ช่วงล่าง ไม่มีเอียดไม่มีอาร์ตเลยอะ ว้าวว้าวว้าวขึ้นล้อไปไปไป นี่ครับ คันนี้ก็เพิ่งประมูลได้มาครับ เดี๋ยวก็เพิ่งทำคอนเทนต์เดี๋ยวทำคอนเทนต์เสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ประมูลได้มา ถอยครับถอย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  อีก พอละมั้ง พอนี่ เนี่ย ยืนพื้นค่อนข้างที่จะดูดีอ่ะแล้วมันเป็นสีขาวด้วยเป็นสีประตูดราก้อนสีขาวนะฮะ คันนี้ค่อนข้างที่จะถือว่าแจ่มเลยนะฮะ ก็เอาราคาพิเศษไปไม่ต้องอะไรมากมายครับคุยกันง่ายๆคุยกับผมอ่ะไม่ได้ไปซีเรียสครับ ราคานี้ คันนี้นะ เอาราคา เท่าไหร่ดี 85,000 เอา 85,000 พอเพราะว่ารถ มันก็มีนิดๆหน่อยๆ แต่เครื่องนี่กิ๊บเลยนะครับ 85,000 บาทนะฮะ 85,000 บาทครั้งที่ 1 85,000 บาทครั้งที่ 2 85,000 บาทครั้งที่ 3 นะครับ 3 ครั้งก็ยัง 85,000 อยู่นะเนี่ย <laughs> 85,000 บาทพอครับคันนี้ เป็นราคาที่เหมาะสมนะใช้ยาวๆใช้จนลืมแล้วเป็น4ประตูสีขาวด้วยนะครับ 85,000 บาทเท่านั้นเอาราคา 85,000 บาทไปแล้วก็ เอกสารนะเอกสารก็ไม่เกิน3 เดือนหรือว่าได้เร็วกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเรื่องย้ายเรื่องโอนอยู่กับผมถ้าผมบอกว่ามีคือมีไม่มีคือไม่มีนะครับผมจะกระจ่างจะพูดแบบนี้เลยนะครับเชื่อใจผมโทรมาทักมาครับเชื่อใจผมโทรมาทักมานะฮะ 85,000 บาทนะครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ตัวนี้การันตีด้วยการขับยาวมาแล้วนะผมก็เลยไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรมากมายเพราะว่าพี่ชายผมขับมาจากจังหวัดตราดนะครับประมูลมาจากจังหวัดตราดนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 087 951 9226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้การันตีในความถูกและความสดนี่ ดีอยู่นะช่างทอนเนาะ ถือว่าโอเคอยู่ขับง่ายใช่ไหมพวงมาลัย
ขับง่ายนิ่ม
เนี่ยครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะมีรถดีๆมีรถสวยๆมาลงให้ชมนะ ผมเน้นรถประมูลนะครับผมเน้นรถประมูลอ่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดตามกดติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ